มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมากันได้เป็นก๊วนยกกันเป็นแก๊งนะครับเป็นคู่เป็นเดี่ยวหรือว่ามีความสามารถนะครับจะมาโชว์แลกอิ่มก็ได้หรือว่าอยากกินตามฝันนะครับใครที่แบบว่าโอ้โหชีวิตยังไม่เคยได้กินของอร่อยเลยนะครับสมัครเข้ามาเลยครับในรายการตี๋อ้วนชวนหิวทางแฟนเพจนะครับแบบก๊วนๆนี้ครับเป็นนักบัญชีทั้งหมดเลยอยากจะมากินปิ้งย่างเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยครับที่ร้าน Sukoi Yaki นะครับแต่ว่าตอนนี้ไปดู VTR แนะนำตัวก่อนครับ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ วันนี้ครับก๊วนผู้โชคดีได้มากินฟรีตามต้องการ ก๊วนนี้เขาว่ากันว่าไม่ค่อยได้ทานของอร่อย ไม่ค่อยได้อยู่กันพร้อมหน้า แถมไม่มีเวลาตรงกันอีกต่างหากต้องแยกกันเที่ยว แยกกันกิน ครั้งนี้เลยถือโอกาสส่งรูปมายืนยันว่าวันๆไม่ได้กินของอร่อยเลย อยากต้องการพาเพื่อนพากวนมารวมตัวกัน กินปิ้งย่าง ฟ้าดลบันดาล เปิดมาเจอรายการตี๋อ้วนชวนหิวพอดี งานนี้จัดให้พวกหนูหน่อยนะคะ เพราะพวกหนูเนี่ยกินไม่นาน แต่ว่ากินเยอะ เพราะพวกหนูคือ
ก๊วนเราชื่อว่าสุก้อยซอยแหลกเย้
ได้เลยครับ วันนี้พามาร้านปิ้งย่าง โอ้ เหมือนบุพเพเลยครับก๊อปปี้ชื่อกันมายังไงอย่างนั้น ก๊วนสุโค่ยซอยแหลกกับร้าน Sukoi Yaki เอ๊ะ ยังไง แต่ที่รู้ๆงานนี้ได้สุโค่ยทั้งก๊วนกับบุฟเฟ่พรีเมียม all you can eat ทานได้ไม่อั้นทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดที่มีให้เลือกทั้งกุ้งแม่น้ำสดใหม่ตัวใหญ่แซลมอนก็มี หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ก็มา หอยเชลล์ย่างเนย ถ้าชอบทานหมู เน้นๆ นี่เลย หมูสุโค่ยที่เด็ดอยู่ที่ซอสสูตรเด็ดของทางร้าน แต่ถ้าชอบเนื้อก็มีหลายส่วนให้เลือก อย่างเพลินๆ อย่างเนื้อริบอาย เนื้อ US สันคอ สันนอก ใบพาย ของทานเล่นก็มีมากมาย เช่น ซูชิ ไก่ทอด พูดหมดคงเวลาไม่พอ เอ้า มาลองกันเองนะ ดูจากภาพก็เห็นแล้วใช่ไหมสุโค่ย
เย้ แม่วันนี้ก๊วนสุโค่ยซอยแหลกนะครับชื่อเดียวกับร้านนี้เลย Sukoi Yaki นะครับตอนนี้ขอบอกเลยนะมาสี่ไก่สาม รีบมาเลยพร้อมยัง ใครอดข้าวเนี่ยเมื่อวานยกมือ แหมพวกสาวๆนี่ก็ต้องอดข้าวกันดีว่าเชฟเสียนะแต่จะมาพังตรงนี้แหละนะฮะพร้อมแล้ว1 2 3ลงมือ ระหว่างรอของสุกเราก็โซยพวกนี่เกี๊ยวซ่า โซยไปสี่แล้วคุณจะไม่ไหวอย่างนี้
สุขใดไหนจะเท่ามีพี่ตี๋อ้วนมาคอยย่างให้
กินฟรีปากหวานทุกคนนะ นี่ ปิ้งให้ก๊วนเนี่ยนะเป็นวูฟเวอรีนอยู่แล้วยังปิ้งไม่ทันเลย
ปิดท้ายน้ำแข็งใสเกาหลีไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่สวยใช่ไหมพี่เป็นคนทำเอง <laughs> อันนี้เป็น DIY ทำเองได้ที่ร้านนี้คุณผู้ชมอยากมาแบบนี้ไม่ยากครับติดตามได้ในแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวไปดูกติกาเลยครับวิธีการร่วมสนุกไม่ยากแล้วจะได้มากินฟรีแบบนี้จริงไหมครับ เอาปรบมือหน่อย
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับร่วมสนับสนุนโดย เข้มข้นดีดีดีโดเฟรชโกยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center 1606
อยากจะมาทานบ้างนะครับมาได้ที่ร้าน
Sukoi Yaki ครับผมตั้งอยู่ที่ปากซอยลาซาน 46 เปิดบริการทุกวันครับผมวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งครับส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งครับผมมาภายในสัปดาห์นี้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 ครับผม
โอ้โหสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้นดีโดเฟสโก้มอบไปทางร้านเนี่ยเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับคุณแนทครับ ชีวิตดีๆต้องขอบคุณดีโดเฟสโก้เฮ้